เดี๋ยว
สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio เนาะพี่น้อง ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะบ่าวพรจะมาใส่หนี้ให้เอื้อยคนนั่นนะพี่น้องเอื้อยที่บ่าวพรเจาะน้ำสร้างบาดาลเมื่อวานนี่ฮะเด่นเนาะกเงินจำนวนนี้ก็เป็นเงินของแม่นันซิรินะพี่น้องเนาะซึ่งจังใดก็ต้องขอขอบพระคุณแม่นันซิริหลายๆเนาะพี่น้องที่ช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นน้ำสร้างบาดาลบ่ว่าสิเป็นปิดหนี้บ่ว่าสิเป็นอันพาบ้านเนาะพี่น้องเนาะส่วนพาบ้านนะให้จบงานของย่าเพิ่นก่อนจะอ่าซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมาใส่หนี้เพิ่นเนาะพี่น้องซึ่งมาพรก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี อันท่านหนึ่งคอมเมนต์มาเมื่อวานเมื่อซืนนี่เนาะเพิ่นก็บอกว่าบ่าวพรถ้าเจ้าอันไปใส่หนี้เจ้าไปนำเลยเจ้าเอาเงินถือไปให้เจ้าหนี้เลยอีกอย่างประมาณนี้เนาะบ่าวพรก็เฮ็ดตามอ่า เอฟ ซี ท่านนั้นถามมาเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้มาฮอดอ่าเพื่อนเจ้าหนี้แล้วเนาะนี่เด้ทางเอื้อยเพิ่นเพิ่นก็ท่าบ่าวพรชั่วโมงกว่าๆเนาะพี่น้องสิเข้าสองชั่วโมงเพราะว่าบ่าวพรเฮากลับมาแต่บ้านน้องเบยเนาะเพราะว่ามีภารกิจอยู่บ้านน้องเบยเนาะเอานะพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเวลาเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะไป มาแล้วกับสามีเพิ่นสบายดี
สวัสดี
อ้าวสบายดีเด้อเนาะ มาท่าคอยเฮิงบ่เกือบสองชั่วโมงเนาะ
โอ้ยโดย
โดย
อ๋อโดย อ่ะ มื้อนี้ก็คือสิมา ปิดหนี้ให้เนาะ
โอ้ยโดย
โดย
อ่าเป็นหนี้เท่าไรล่ะ
สามล้าน
สามล้าน
สามล้านถ้วน
โดย
โดย
ยืมเพิ่นเฮิงแล้วบ่
เฮิงแล้ว
เพิ่งก็เดือนสองเดือนสาม
โอ้แต่เดือนสองเดือนสามพุ่น
โดย
โดยโดย
อ่าสบายดีเด้อเอื้อย ก็คือเอื้อยเพิ่นก็ ให้เพิ่นยืมเนาะเพิ่นมาเพิ่นบ่มีเงินบ่
แม่อ่ะงานนะ
โอ
บ่เฮาบ่มีเงินไปยืมอยู่ไสก็
ผม้มีเลย
เขาบ่ให้
ไปยืมใช้เขาก็บ่ให้
แม่
แบบเพิ่นเห็นเพิ่นบ่มีแล้วเนาะ
เออ
โดย
เจ้าก็เลยอีตนเพิ่นเนาะ
มาเฮาทุกอย่างกันแล้ว
โดยคนทุกข์คน้ยาก
โอ
อีตน
อ่า
คนโซ่คือเฮาโซ่
เอื้อนี่ไอ้ต้นเฮา
อีตนคนโซ่เด้
โอ
เมียเฮา
้
เกือบบ่รอดอันนี้ก็
ก็โตเฮา
คือบ่รอดบ่กี้เนาะ โดยโดย
เลยไปยืมอยู่นี่เอื้อยให้กระบุญแล้วเฮาว่าไป
โอ้
พวก
เฮา
ดีดีเพิ่นยังให้เนาะ
พวกเฮาใจดีได้ผัวเฮาได้
อ๋อยืมนำผัวเจ้ากับเจ้านำเนาะ
แม่
อ่าทางเจ้าก็ให้เพิ่นยืมเนาะสงสารเพิ่นเนาะ
โดย โดย
โอ
สง้สาร
อ๋อเพิ่นก็คือสิไปหายืมฮอบชีพบ่เพิ่นน่ะ
คนสู แม่น
อืม
ยืมอยู่ใส่เขาบ่ให้
เขาบ่ให้บ่
แม่
เอื้อนี่แล้วคือเฮา
เราคนทุกข์คนยากเลย
คือต้นเฮาก็ทุกข์ยาก
มันมีวันไปไปยืมเงินเอื้อย
มีวันไป
อ๋อ
ไปเอากลางคืนเลย
มากลางคืนบ่
วันแปดโมงนี่นะ
โดย แปดโมง
โอ้
ไปอยู่ไสก็บ่มี
อ่า ก็เลยมายืมเงินเพิ่นเนาะเพิ่นก็จกให้เลย
โดย โดย
โดยอ่ะเป็นได้น้ำสร้างนะใช้แล้วบ่
ใส่แล้ว
โดยโดย
คล้ายๆแบบขี้ดินนอนแล้วใช้เลย
ใส่เลย
ใส่เลย้
โอ คนหลายบ่อยู่อยู่เฮือนเจ้าน่ะ
ลาย
กะละ
เขาเริ่มแล้วเนาะ
เริ่ม
เริ่มเฮ็ด
โดยโดยโดย
มื้ออื่นก็เป็นมื้อตั้งเนาะ
โดยโดย
โดย
เอาแล้วพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาจะมอบเงินให้ทาง ลืมชื่อเพิ่นได้เลย เอื้อยทรีดบ่
แม่น
แม่นละโดย
ได้ๆก็
แม่ชีตัวชีด
ทรีด
แม่น
หรือว่าใช่ทีดเหรอเนาะ
แม่น
เอื้อยทีดเหรอง่ายๆแต่ว่า
ชีด แม่น
ภาษาบ้านเพิ่นจะออกเป็นแบบตลอเนาะ
แม่น
แม่นบ่อ้าย
โดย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 
มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย pokok cak le on le ko
เอิ้นได้ได้เอิ้นชื่อเพิ่น
แม่นแล้ว
ไปมานะไป ไม่เจาะตัวมาภายประเทศทำไมเพชรทำไม
ฮะเพิ่นว่าหยัง
เออเพชรสมร
ฮะ
เปลี่ยนชื่อใหม่
เราเปลี่ยน
เปลี่ยน
แบบ
ชื่อใหม่
ชื่อไหม
เปลี่ยนชื่อใหม่เนาะชื่อ
เออ
เพชรสมรเพชรสมร
ได้ก็ เพชรสมร
ตอนนี้ แม่
อ่ะเอิ้นง่ายๆเลยเนาะเอา
อืม
เออ
เอื้อยเพชรสมรเนาะพี่น้องเพชรสมรเนาะ
โดยโดย
อ่า แต่ว่ามื้อนั้นถามอันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าชื่อยากเอิ้นชื่อยากเนาะ
เออเอาตัวนี้
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่อีก
เอาตัวนี้แหละ
เปลี่ยน
อ้าว
ใจ
แล้วแต่เปลี่ยนแต่เฮิงแล้ว
นับเบิ่งแล้วก็เอาให้เพิ่น
เอาให้เรา
อ้าวไม่แต่ว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาให้ให้เพิ่นนับเลย
เอาเลย
อืม
อ่านับเลยเอื้อยเจ้า
ลงก็ได้
อ่าครบบ่
แม่น
สามล้านเนาะ
อืม
เอาขอบคุณขอบคุณ
อ้าวอยากให้
ที่
ขอบใจ
อันภาคขอบคุณ
ที่ผู้ช่วย
แม่นันสิริ
แม่นันสิริบ่
โดย
เอาขอบคุณ
อยู่ดีมีแห้ง
ให้แม่
แม่นันสิริเด้อมาปิดหนี้ให้
แม่นางสิริ
แม่นันสิริ
เด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้เงินนี่ให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย
ความเจ็บให้ได้ความใครอย่ามี
ความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มี
ขอให้
ให้โชคดี
ให้ชีวิต
ขอให้อายุเพิ่นอายุเพิ่น
เอออายุมันเพิ่น
อายุมันขวัญยืน
ละ อายุมันคนยืน
อืม
เฮากับว่าบ่เป็นนะ
ตลอด ตลอดปี
<laughs> บ่เคยอวยพรให้ผู้ใดเนาะ
เออบ่เคยนะ
โดย
อ่า
ว่าอย่างหนึ่งบ่เคยเลย
ไม่เคย
อ้าวทางเอื้อยขอบภาคขอบคุณเพิ่นเพิ่มเติมแน่
หูจักหัดสิวอก
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วเอาเลยไปอย่าไปช่วย
ขอขอบใจแม่นานสิริ
ขอขอบใจแม่แม่ชุลิ
แม่สลิ ให้
แม่นันสิริ
ให้อยู่ดี
แม่นั่น
เด้อ
แม่นานสิริ
สิริ
โดย
สุริ
ให้อยู่ดีเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่มันคน
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ความเจ็บให้ได้ความใครอย่ามี
ยืนความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามี นี่ต่อไปก็เล่า
ตอนนี้ต่อไปให้
ให้ร่ำให้รวย
ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยหาเงินให้คำให้ม
ที่สร้างห้างสร้างมีแล้ว หาเงินให้คำก็ให้มี
ี
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
เฮาก็ว่าบ่เป็นเลย
โดยโดยเอา
อืม
ก็จังได๋ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
สาธุ
สาธุขอบใจ
เอ
อ้าวเป็นไดเอื้อยใช่นี่นะ
อสาธุ
ก็ดีใจนะเพิ่นเนาะ
ดีใจแล้ว
โดย
อ่า
ดีใจ
ทีแรกนี่ คำว่าบ่มีเพิ่นให้นี่จักจักสิไปหาเงินได้ใช้แล้วเนาะอ้าย
แม่ง
แม่
โอ
จน้ป่วยในใจ
เอาขอบคุณขอบ
เราไปหารับจ้างรับบายและ
ใจเรา
โอ้
บ่ได้พอได้
พอได้แต่ชื่อในครอบครัวเราเนาะ
ใช้จ่ายได้เฮือนแม่น
อืม ถ้าสิได้เป็นก้อนไปสิหายากเนาะ
โดย
เออเออี
บ่ม
วิทย์นี่วิทย์สินแล้วบัดนี้ ก็คือสิแบบ
โดย
ดีใจขึ้นเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
น้ำสร้างบาดาลก็ได้เลย
โดย
อีกจบงานยากของเจ้าก็สิได้อนาพาเฮือนใหม่อีก
โดยโดย
โดย
อ่า หลังจากจบคลิปนี้ไปนะบ่พรจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปซื้อมือถืออีก
โดยโดย
อ่าหลังจากกินส้มกินแซวแล้วก่อน
โดย
อ่าก็สิได้ไปแบ่งมือแบ่งเงินแม่นั่นสินี่ซื้อมือถือเนี่ยจักห้าร้อยบาท
กินแล้วไหมกินส้ม
อ่า
โดยโดย
เพราะว่าเวลาจากติดต่อหาเพิ่นยากบ่มีมือถือเลยเนาะ
พอมีเลย
โดยบ่มี
เอานะพี่น้องขอตัวกินส้มก่อนเดี๋ยวจักหน่อยจะ
กินแล้ว
มาสอบถามมันเพิ่มเติมก่อน
หัวสิไม่ได้เยอะ
มะขามบ้าเนาะเอามาแต่ไสเอื่อย
เอ๊ะดังแปลกดี โอ้นามาแต่บ้านเก่า
อืมบ้านเก่าบ้านนาทองเนาะ
เออบ้านทอง
อ่ะอ่ะกินส้มก่อนเนาะพี่น้อง
มาก็เอ๊ะ
อ้าต้องเป็นตาแซ่บแท้
เอ๊ะท่านเปียดเนาะ
เที่ยงเที่ยงมักก็จะได้กินส้มอืมฮึ
มากินเลย
บ่ได้พิษแล้วว่าเอ้ย ส้มแซ่บหมอบ่ได้บอกมันบ่ บ่ได้พิษเนาะ อืม เอาเนาะพี่น้องวงยาเนี่ยบ่พรก็ได้ซีมมะขามนะเพิ่นถือว่าแซ่บเนาะ ยามนี้ก็มีมะขามเนาะพี่น้อง มะขามถึงมะม่วงเนาะเป็นได้แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> เอามาสอบถามทางอาณา เอื้อยเอื้อยยังเกาะลืมแหละ
เพชรสมร
สมอน
เพชรสมรเนาะ
โดย
โดยโดย
ชื่อเจ้าได้สัก
ซื้อเฮา
เนี่ย
ซื้อคำ
ชื่อคำ อ้ายคำกับเอื้อยเพชรสมรเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดย
กะสิได้มาถามความรู้สึกของเพิ่นหลังจากอัน แม่นั่นสิริใส่หนี้ให้เพิ่นเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่ะสอบถามทางผู้เป็นอ้ายเพิ่นก่อน เป็นได้อ้ายอัน หลังจากวิทย์หนี้วิทย์สินล่ะ
อ้าวก็อยู่ดีมีแห้งแล้ว
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วเกลือไว้ไป
ดีใจแล้วเนาะ
เออดีใจ
ดีใจแล้ว
บ่อุกบ่อั้งแล้วบ่บัดนี้
ว่า
เออ ทาง
บ่
สะดวกในกระตนในกระโต
แม่สิริก็ สวยหันก็ให้อยู่ดีมีแห้งเบิ่น
โดย
เฮาก็ดีใจแล้ว
แต่ก่อนนะอุกใจแล้วเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยจน
โอ้ก็อุกใจแล้วคนบ่มีเงิน
อืม
บ่มีปัญหา
ก็ย้อนทุกข์ยากแล้ว
เวลาไปหาทางป่าทางหยังกะพอได้แต่ซื้อ
ซื้อมะพริกเลยเป็นนัว
เป็งนัวน้ำปรุงน้ำปลาเนาะ
โดโด
อื
โดย
มพอสิได้เนาะ
พอจะได้แล้ว
ไปหาทางป่าวันก็ได้เพิ่นให้
เอาห้าสิบแสน
อ่า วันห้าสิบ
บ่พอจะได้เนาะ เงินสามล้านนี่หลายได้พี่น้องสำหรับครอบครัวเพิ่น
โดโด
โดย
โอ้ไม่ธรรมดา
ว่าง่ายๆนะเปรียบเทียบกับฐานะคนคนรวยนะซ้ำเพิ่นติดหนี้ซ้ำคนรวยติดหนี้สามล้านบาท
โดย
โดโดโด
โดย
เนาะ
โดย
แมน
อันสามอันสามล้านกีบนะอันนี้เปรียบเทียบหมายถึงในฐานะของเพิ่น
โดโด
โดย
เนาะ
โดโด
บัดนี้ก็คือสิช่วงวะแหล้วเนาะพี่น้องเพิ่นจุบหนี้จุบสินแหละมาพอเสือว่าอย่างนั้น ผู้ใดที่เคยเป็นหนี้และใช้หนี้จุบนะน่าจะ
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้ว
น่าจะส่วงวะหรือว่าดีใจ
โดย
นะพี่น้อง
ดีใจแล้ว
ดีใจ
อืม ดีใจแน่นอน
ดีใจ
โดยโดย
คนที่เป็นหนี้เท่านั้นจักสิเข้าใจคำว่าปิดหนี้นะ
แน่นอน
โดยโดยโดย
โดย
อ่า เป็นไงเอื้อย ดีใจแฮงเนาะ
ดีใจแห้ง
<laughs>
ไม่ได้ป่วยเลย <laughs> ดีใจ
แต่ว่าร่างกายน่ะป่วยอยู่เนาะแต่ว่าจิตใจเริ่มแจ่มใสขึ้น
โดย
โดยโดย
อ่า เนาะพี่น้องก็ดีใจนะเพิ่นหลายๆน้ำก็ใสแล้วเนาะ
แม่นี่
ใส่
โดยโดย
ดุใจ
แล้ว
ฮะ
ดุนี่ฮะหักเข้าทุกข์ซื่อ
เพิ่นก็ดุบ่
ดุ
แต่ว่าทุกข์เนาะ
เฮ็ดให้เฮ็ดสวนเราก็
ต่อสู้ตลอดเนาะ
แม่น
ก็ยังบ่ได้อีก
ยังบ่ได้
อืม
พออันนี้เบิ่งมือก็จนว่า
เอากับทุกข์ยาก ตะกี้กับทุกข์ยากว่ามัน
ไปหารับจ้างทางอันให้
นี่
โอ้
มือจนแตกหมด
โอ้
เห็นบ่
เพราะว่าที่เขาจ้างให้เขาพื้น
เขาจ้างก็ไปเรา
ไปตลอดเนาะ
แม่
เขาเต้าก็ยังให้
ก็ซื้อข้าวกินได้ข้าวก็หมด
อึดตลอด
วานเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
กินข้าวปลานี่เอื้อยนี่
เอาไปให้อันข้าวสารดิ
โอ้
บ่มีเขากิน เราอึดเขา
เนาะ ข้าวกินน่าจะยังเหลือจักสอบ
ทั้งสองสามซอบนี่แหละ
ข้าวเปลือกบ่
โดย
โอ้ อืมอืมบ่คุ้มดอกเนาะ
บ่
บ่คุ้มแล้ว
อ่า
บ่คุมซื้อ ตลอดปี
อืม
หาเงินซื้อข้าวนี่
สอบสอบหนึ่งต่อสามแสน
ไปซื้อมังพริกนะ
ข้าวเปลือกบ่
มันน่ะนกโกชราเนี่ยเอา
ข้าวเปลือกไอ้
ข้าวเปลือกข้าวเปลือก
ถ้าเข้าถ้าบ่เป็นข้าวเปลือกนี่
ตะก็เข้าเปลือกเข้าเปลือกแกเซา อืม
เมียนข้าวเปลือก
เนี่ยคือข้าวสาร
ข้าวสารแกเซอะ
เออ
ว่า
แม่นแหละอ่ะ
ข้าวสารน่ะแพง
เออแม่นแล้ว
ข้าวสารก็แพงข้าวเปลือกก็
แม่น
แพงเดี๋ยวนี้
แพง
แล้วแต่เกรดข้าวสารก็ได้
มืด
โลหนึ่งเจ็ดพัน
สูงสุดก็เจ็ดแสนบ่ได้สอบหนึ่งห้าสิบโลก็ได้
โดย
โดยโดยแม่นแล้ว
บางบางบ่อนก็ห้าแสนก้อนห้าแสนกว่าๆ
อยู่บ้านนั้น ขายขายเป็นปิดอย่างห้าสิบพัน
เป็นปิดบ่
แม่น
สมมุติว่าเจ้าได้ข้าวห้าสิบโลนี่ กุ้มบ่เดือนหนึ่งเนาะครอบครัวมีห้าคนเนาะ
ดึ ก้มห้าสิบโลก้มเดือน
บ่กุ้มก็ประมาณจักยี่สิบมื้อเนาะ
โดย
อ่า
สาวมือนี่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะยี่สิบหรือว่าสิบเจ็ด
โดย
สิบแปดมื้อ
โดย
พอลูกเพิ่นน่ะสามคนเนาะพี่น้องห้าครอบครัวเพิ่นมีห้าคนนะ
โดย
โดยโดย
อ่า ได้อยู่ดอกสิบแปดมื้อหรือยี่สิบมื้อ
โดย
ข้าวเปลือกเอ้ยข้าวสารห้าสิบกิโลนั่นนะ
โดย โดย
โดยโดย
อ่า เพราะว่าเฮ็ดนาอยู่ก็บ่ได้หลายเนาะ
บ่
โดยโดย
บ่ได้หลาย
อืม
พ่อแม่ปันให้หน่อยเดียวหลาย
ได้สิบกว่าสอบข้าวเปลือกบ่กุ้มกินเนาะพี่น้องสำหรับ
ให้น้อง
โดย
ครอบครัวเพิ่นนี่ ต้องห้าสิบหกสิบขึ้นไปจากสิกุ้มกินกุ้มตลอดตลอด ถึงฤดูการทำนาน่ะนะ
โดยโดยแม่นแล้ว
โดย
เพราะว่าเขตแถวนอกๆนี่เพิ่นจะแบบนี้เนาะพี่น้องเพิ่นจะกินอาหารหลายเอ้ยเพิ่นจะกินข้าวหลายกว่าอาหาร
โดยโดย
คืออาหารนี่น้อยนิดแต่เพิ่นก็จะกินนิ่นข้าวหลายกว่าเด้
แม่
โดยโดย
โดย
แต่ว่าในเมืองเพิ่นจะนิ่นอาหารข้าวน้อยเดียวนั่นจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนาะ
โดย
กับกินข้าวกับเวลาเพิ่นออกให้งานหนักเพิ่นก็กินข้าวหลายเนาะ
เปลืองเขา
โดย
แบบต้องกินให้อิ่มนะพี่น้องเพราะว่าเขาเฮ็ดเวียกหนักเนาะ
โดยโดย
โดย
ทางผัวเพิ่นก็เบิ่งมือเจ้าเนาะ
โดยโดย
ปาโต
เตียงอ่อน
แดงเอา ทางมือทาง
ในแห้ง
นี่น่ะอาเคยแวนไปตะบน
เลย พักเศร้าแต่
ตะ
แม่เราตายนี่
ตะก้อนนะเว้ย
แต่ก่อนบ่ได้อยู่บ่
อาเคย
แตกบ่
นี่น่ะ แบบทานตะแกงแห้งแต่ก็พอหูแล้ว
โอ้ถาดบ่อนั้นแข็งแห้ง
ควรสระนะอ๋อ
บ่ค่อยแข็งแรงบ่
แม่
คนเฮ็ดเวียกมือเดี๋ยวนี้ก็ยังมือเลย
เลยเมื่อ
ธรรมดา เนี่ยเฮาน่ะเฮาธรรมดามือ ก็ยังทุกข์ยาก
นั่นน่ะ
เอาจังใดกา สู้ๆต่อไปเด้อ
โดโด
อ่าเหตุจังใดล่ะ เกิดเป็นมนุษย์ต้องสู้เพิ่นว่า ทุกคนสู้ทุกคนบ่ว่าสิเป็นคนรวยคนขอทานคนจนสู้ทุกคน
โดโด
สู้แต่สู้ใน ฐานะต่างกันนานา
โดโด
อ่า มื้ออื่นนี่เพิ่นเพิ่นจัดงานนี่ อ่าวันที่แปด แปดเมษายนเนาะพี่น้อง
โด
ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนห้าพศเนาะ
โดโด
อ่ากะ เพิ่นกะสิมีอาหารให้แขกนี่คือ ตูสัตว์นี่สามตูเนาะ
โดโด
งัว และมี เอฟ ซี หลายคนก็ว่าป้าตุสามตูถ้าเป็นพังอยู่ฝั่งไทยนี่คือว่า หลายเลยได้สามตูแต่ว่าฝั่งนี่เพิ่นว่าบ่แม่นนะพี่น้องเพราะว่าอยู่พี่น่ะเพิ่นห้าตูขึ้นไป
โดโด
ถ้าว่าครอบครัวเพิ่นมีนะเนาะ
เออผู้มีก็สำนักในลี
บ่มีนี่คือว่าสามตูนะถ้าว่าบ้านมาพรนี่โยสามตูนี่คือหลายสุดเลยได้
โด
สำหรับครอบครัวหั่งมีเนี่ยได้สามตูนี่นะ
โด
โดโด
แต่ทางเพิ่นบ่แม่นถ้าครอบครัวหั่งมีต้องเจ็ดแปดขึ้นไป ว่าง่ายๆคือแบบจนเรืออยู่เรือกินนะพี่น้อง อันพวกอาหารการกินนั่นนะ
โดย
จนเรืออยู่เรือกินเรือแขก เพิ่นว่า คือบ่พรสอบถามพ่อเฒ่าคนหนึงเพิ่นก็บอกว่าถ้าว่าเรือแขกนี่งัวนี่เพิ่นปล่อยออกเพิ่นบ่เพิ่นบ่อันนั้นน่ะนะเพิ่นปล่อยออก จะเป็นลักษณะนี้เพราะว่า นี่เนาะพี่น้องก็ก็สิใช้อาหารลายนะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีอีหยังมาแกมเขาแม่นบ่
โดโด
ส่วนหลายแบบทางอื่นเอาเขาอาจจะมีพวกน้ำบุงน้ำหวานขนมข้าวต้ม พวกข้าวปุ้งข้าวปุ้น
บ่บ่
พวกปลานิ่นนะและมีเสริมกันอันนี้แบบมีแต่อาหารเนื้อๆอย่างเดียวนะพี่น้อง
โดย
แล้วก็เลยของห่างจากเปลืองนั่นนะ อ่าประมาณนี้ และก็ทั้งเขตทั้งเพิ่นก็เป็นประเพณีและก็ อ่าเขตเท่านี้กันส่วนหลายก็เน้นอาหารเป็นหลักกินอาหาร
โดโด
โดย
เนาะ อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆเนาะพี่น้องส่วนมาพรกับมื้ออื่นก็อาจจะได้แวะเข้าไปอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่ามีอัน มี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเพิ่น ร่วมทำบุญหรือว่าร่วมทำบุญกับ กับย่าของเพิ่นหรือว่าแม่ของเจ้าห้าร้อยบาทมื้ออื่นจังสิได้ไปมอบจะมอบให้มื้ออื่น เพิ่นร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิดของเพิ่น
โดโด
เพิ่นก็เลยอันทำบุญนำแม่ของเจ้าเนาะ
โด
อ่าเป็นได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินข้าวกินน้ำ
กินแล้ว
ได้ยังกิน
กิน หมูไก่ในเฮือน
อ๋อ
เลี้ยงคน
เลี้ยงคนเฮ็ดตนเฮ็ด ตักน้
นี่นะเอาไปตุ้นแปะ
อ๋อ
ข้าวต้ม
เอาข้าวต้มมานะ
ห่อข้าวต้มเนาะ
เป็นบุญนี่แล้ว
แต่ว่าเจ้ายังบ่เพิ่นก็ยังบ่ได้เข้าใจภาษาลาวปานใดบ่
บ่
บ่
บอกเข้าใจเลย
ปานใด
<laughs>
เมียยังไข่แน่เนาะ
เมียเมียเข้าใจอยู่เนาะแต่เพิ่นก็คล้ายๆแบบ
โดย
หรือว่าพังสำเนียงบ่ออกก็บ่แน่ใจ ออกอยู่บ่ค่อยเว้า
<laughs>
ขอให้
อ๋อ
บ่บ่เราเข้าใจหักที่ว่าบ่เป็น
เว้าบ่อยากชัด
บ่บ่เป็นเฮาเข้าใจอยู่
แม่
เข้าใจค่อยเว้าเนาะ
เข้าใจ
เออ
เข้าใจหักบ่บ่เป็น
บ่บ่เป็น เวลาสิเว้าบ่จักแนวเว้า
ปากแข็งเนาะแบบลิ้นแข็งเวลาสิเว้านะ
โดย โดย
แม่น
คนคล้ายๆ
ขนาดบ้านอีซ่าเขาลง มือเขาลงต่อกัน อืมบ้านสิริบ่ นะวัดมือส้ม
อาจจะแหละจะลางบ่
เออ
บางกะลีกะลางบ่
เออแม่นแล้วบ่จักแนวสิเว้าใส่
เพื่อได้กันจังกลอวีบ่าไม่จน
เมืองจำพรพุทธมังกะลีกะลางเนาะ
อันเอือ
เออแม่นแล้ว
อ่า
บ่จักสิเว้าเลยลงทางให้ พลาไปครับ
ถามทางก็บ่จักเนาะ
อ๋อก็คือมือมือ
โทรใส่เบาลานะสิโทรใส่บ่จักแนวเว้าเลย
มือพา มือพาเมียไปโรงหมอนะลงทางใช่บ่
เออบ่
ลงทางเธอโทรศัพท์ลง
บ่ลาเว้าอยู่ไส
พอสิงหั่น
บ่จัก บ้านสิเว้าหรือจักบ้านสั่งบ่นี่
อ่า
เอาไปตามโลดไปตามผู้นั่งโต๊ะไปบ้านสั่งเออบ้าน แบบนี้ เขาบอกผู้นั้นนี่
เพราะว่าเพิ่นไปทางลัดเนาะ เจ้าเจ้าลัดไปทางใดอ้ายเมื่อวานนี่
รู้จักทางลัด
ทาง ดงมดนี่
โอ้ดงมุดแล้วเข้าไปเมืองชนนี้
โดย
เออข้าวหนองบัว
อ๋อ อืมอืม
ไปดงบัวเลยมือส้นนี้
ไกลได้พี่น้องเอ้ยพอเมื่อวานเพิ่นมาจนหกโมงกว่าๆ
โอ้ใครเติบ
ไกลแฮงกว่าจะไปฮอด
บ้านเป้าพรใช่
ข้อยน่ะเป็นคนบ้านห้วยยาง ห้วยยางสุดแดนของเมืองจำพร
แต่เนี่ย
ต่อต่อชายแดนเมืองอุทุมพร
แต่
เมืองนครไกรสอนเมืองไชภูทอง
แต่
ต่อต่อแดนนั่นต่อแดนเมืองนั่นนะนะ
เนี่ย
เจ้าเคยไปบ่ล่ะ
บ่
เคยไปฮอดไสแน่เอ้า
ไปสวรรค์
หึ
บ่ทั่วฉันไปจ้ะ
หลักสามเขตหลักสามเคยผ่านอยู่บ่
ผ่านอยู่
เขตหลักสามเขตแก่งกอกเคยผ่านอยู่เนาะ
ผ่าน เมื่อวานมาชื่น
อืม เซโนเด้
ยังไปไป
เซโนบ่
ไปเลยเลย
มาถึงจะไปเซโนจะออกทางพะลานบ่
โดย
อ๋อเคยบ่ลัดไปทางแก่งกอก
เคยอยู่
เคยคือกัน
โดย
แล้วก็เลี้ยวไปทางเซโนนั่นแหละ
เพียงกอคอยก็บ่ได้ไป <laughs> ไปเบิด
อืม
จน เมื่อย
อืม บ่อันขอถามแต่ก่อนเพิ่นหั่นแฮงกว่านี้บ่อันเอื้อยคนนี้
หันแห้งเราไปเสียหญ้าน้ำเฮาเด้
มันแห้งเลยตะกี้
รับจ้าง
โอ
วันห้นึ่งอัน วันละแสนได้หาจ้างนะ
แต่ก่อนน่ะบ่
แม่น
แต่กี้หั่นแฮงกว่านี้บ่เพิ่น
แม่น
ข้าเพิ่นรู้ๆนี่อยากป่วยเนาะ
ป่วยอันนี้ฮะ
อืม
เบิ่งกระต้นกระโตจนดำอ่าเนี่ยใครแน่
แต่ก่อนละตุ้ยกว่านี้บ่
แม่ จอย คุณบ่แหงบ่หันแหง
อ่าโตเพิ่นเนาะผม
แม่น
อืม
ก็โตดำ
กับเพิ่นอึดน้ำแน่เนาะ
โด
<laughs> อึด
บัดนี้มีน้ำใช้แล้วก็
แล้วบ่หาบเอาอันนี้ค่ะ
อ่า
หาบ
ใช้อย่างเต็มที่แล้วเด้อ
โดย
อ่า อาบอย่างสะดวกสบายเวลายามร้อนนะนะ
อืม
อ่า เอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาปิดหนี้ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งจังใดใดก็ต้องขอขอบพระคุณแม่นั้นสิริอยู่ทางประเทศไทยเนาะพี่น้องที่สมทบที่ปิดหนี้ให้เพิ่นเนาะ ถ้าบ่มีแม่นั้นสิริก็เพิ่นก็คือสิเป็นหนี้ตลอดไปหั้นแหละซึ่งสามล้านกีบนี่จักว่าจักจักปีจักสิจูบ
โดย
ตามที่อ้ายคิดว่าจักปีจักสิจูบเพิ่น
โดยโดยโดย
ว่าไปเสกมาเตจุบ
บ่จักเลย
เพิ่นบ่เข้าใจเนาะเนาะ
แม่
ทางเอื้อยเด้คิดว่าสามล้านกีบนี่จักปีจักสิจูบหนี้เพิ่น
สี่ห้าปี
สี่ห้าปีพู้
โดย
โอ้
บ่มีปัญหา
บ่เสียปีกับแม่บ่จักเลย
บ่จักเนาะจักสิหาอีหยัง
มื้อใดจังสิจบ
โอ้
แนวหาเงินบ่เป็นนะ
ก็ตอนแรกเพิ่นก็เจ้าขายที่ดินเนาะพี่น้องที่ดินให้น้องเบยนั่นแหละสิบล้านเนาะ
โดย
ที่แรกบ่พรก็ว่า นั่นน่ะ
ดินเฮาก็มีทางผู้
อืม
แค่มันโรงเรียนเด้
แถวนี้บ่มีบ่ดินเจ้า
บ่ทางโรงเรียน
ที่แรกมาเซิบๆเบิ่งน้องเบยแถวนี้แหละ
เขาซื้อในบ้านก็มี
เราว่าอยู่
ทางบ้าน
เพราะว่าเป็นบ่อนสัญญาณหั้นนะตอนนั้นมาเซิบๆเบิ่งแถวนี้ ก็เดี๋ยวนี้เพิ่นไปอยู่จุดซุมแล้ว เจ้ายังบ่เคยเห็นเนาะ
โดยโดย
อ่าก็สะดวกสบายแล้วอยู่จุดซุมก็ได้ อ่า เอา บัดนี้บ่พรก็สิได้ขอโตวจบคลิปไว้ซำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
โดย
หลังจากจบคลิปนี้ไปก็สิได้พาเพิ่นไปซื้อมือถือเนาะพี่น้อง เป็นมือถือของยี่ห้อยูนิเทลนี่แหละเนาะพี่น้องแบบนี้เนาะพอให้เพิ่นได้อนนา ได้โทรว่าซั่นซะ
โดยโดย
เพิ่นว่าสามแสนกว่ากีบนะพี่น้องประมาณห้าร้อยกว่าๆนี่แหละเนาะจะแบ่งเงินของแม่นันสิริซื้อให้เพิ่นนะพี่น้องเพราะว่าจำเป็นอยู่แล้วโทรศัพท์เนาะ
โดย
เวลาโทรหาผู้นั้นผู้นี้เนาะเวลาประพรโทรมาก็
เป็นก็
อ่า
เรียนเอา
อ่า
เราบ่เคยบายจักเทื่อ
อ่าจะได้ซื้อแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ห้าร้อยกว่าบาท
ก็ไปแล้วโทรศัพท์ชื่อเรามามาหายจน
เวลาโทรติดต่อหากันสิง่ายมีโทรศัพท์เนาะ
โดย
ไปใส่มาใส่เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้บ่พรก็จะได้ขอโตวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
ใจ
ต่อ อี พี ที่ตอนเพิ่นไปซื้อโทรศัพท์เนาะ
โดย
อ่าจบคลิปก่อนเด้อเอาสบายดี
สวัสดี
อ่า